ข่าวด่วนค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ย้ำคำกล่าวอ้างไม่ใช่เทคนิคเจรจา รัฐมนตรีต้องซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์อย่างเคร่งครัด ส่งผลให้คณะรัฐมนตรีทั้งหมดพ้นจากหน้าที่ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยในคดีที่สวสามสิบหกคน ยื่นเรื่องขอให้วินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรจะสิ้นสุดลงหรือไม่ เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง จากกรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรและสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้หนึ่งกรกฎาคมศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์รับคำร้องจากสมาชิกวุฒิสภา โดยมีการสั่งให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย ให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลง ระบุการกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรม เมื่อพิจารณาเจตนาและความร้ายแรงของความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว เห็นได้ว่ามีลักษณะร้ายแรง ดังนั้นผู้ถูกร้องจึงมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง อันทำให้ผู้ถูกร้องขาดคุณสมบัติต้องห้าม อย่างไรก็ตามเหตุผลดังกล่าวข้างต้น วินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัว นับตั้งแต่วันที่มีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อหนึ่งกรกฎาคม และเมื่อความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง รัฐมนตรีทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ